มา มาลุยกันเลยนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงอ้าวไม่ใช่นักร้อนเหรอ <laughs> คุณเล่นคุณเล่นสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของผมครับ Johnindeem Teamwork มาอีกแล้วครับท่านนะ มาแชร์เรื่องราวดีๆนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆชาวโซเชียลทุกๆคนนะจ๊ะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่นะครับ ทุกคนก็ทำได้ ทุกคนก็มีได้ ขอเพียงแค่คุณมีความกล้า เปิดโอกาสให้กับตัวเองวันนี้นะครับ ผมอยากจะบอกเลยว่ามันเป็นช่วง ที่บีบหัวใจมากๆ เออ ใครนะครับ อยากจะทำดีมแล้วไม่ได้เป็น silver ผมบอกเลยว่าคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต มันยิ่งกว่าบำนาญอีกครับ เพราะ ตำแหน่งนี้เป็นแล้วเป็นเลย ติดแล้วติดเลย เหมือนไวรัสโคโรนาอะไรประมาณนั้น <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับ เป็นแล้วเป็นเลย เป็นแล้วคุณจะไม่เสียใจครับ เมื่อคุณเป็นแล้วสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ยอดขาย รวมทั่วโลกที่เขาจะแบ่งส่วนแบ่งมาให้คุณน่ะ ผมบอกเลยว่า อีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า คุณจะเป็นมนุษย์ที่สบายที่สุดในตระกูลของคุณเลยทีเดียวก็ว่าได้นะจ๊ะ ถ้าใครมองเห็นโอกาสตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นคนละหนึ่งแชร์จ้า คนละหนึ่งแชร์ เพื่อส่งต่อโอกาสดีๆนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ให้กับทุกคนที่เขาอยากจะมีอีกหนึ่งกระเป๋า อีกหนึ่งช่องทาง อีกหนึ่งรายได้ที่จะไป support ชีวิตของเขาครับพี่น้องนะจ๊ะ อ่า ใครที่ได้ชมจากไลฟ์สดนี้อยากจะรู้เฮ้ยข้อมูลของคุณจรมันเป็นยังไง มันต้องทำแบบไหน มีการลงทุนหรือเปล่านะครับ ทักไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นะครับ เขาจะให้คำตอบกับพี่ๆได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ โอเค มาเข้าสู่สาระกันเลยนะครับ ว่า เหลือเวลาอีกตั้ง เจ็ดวัน ตั้งเจ็ดวันนะเยอะนะครับ มากพอสมควร เยอะทีเดียวนะครับ เจ็ดวันเนี่ยเราสามารถทำคุณสมบัติเป็น silver ได้ครับ ขั้นแรกเลยครับ อันดับแรกเลย สมัครมาเป็น partner กับเราครับที่ไซส์ L สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แล้วมาต่อยอดนะครับทำคุณสมบัติ silver ในวันนี้นะครับ แนะนำตรงแค่สองคน ตามให้สองคนทำเหมือนกับเราครับ โดยมีโค้ชมีผู้นำมีทีมเวิร์กมีระบบ ที่มันทำง่าย อย่ามองแค่เปลือกภายนอกครับ อย่าได้แค่ส่อง อย่าได้แค่มองกล้าทักมาครับ แล้วคุณจะได้ข้อมูลที่มันสุดยอดและยอดสุด เยี่ยมมากครับ เยี่ยมสุดๆ ผมอยากจะบอกเลยว่า เนี่ยมันคือโอกาสที่ทุกคนจะเปลี่ยนชีวิตครับ มันเป็นโอกาสที่สุดยอด มันเป็นโอกาสที่อยากจะ ร้องตะโกนออกไปดังๆให้มันก้องโลกไปนี้เลยว่า มาครับมา โอกาสยังมีตัวหารมันยังน้อย ถ้าไม่รีบทำตอนนี้จะไปทำตอนไหนกันครับ ใช่ไหมไม่ทำตอนนี้จะไปทำตอนไหน มันต้องทำตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เวลานี้ และถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นครับ ส่วนแบ่งจากยอดขายรวมทั่วโลกที่สี่เว็บไซต์ที่ทางดีมเขาจัดเตรียมไว้ให้เนี่ย มันไม่น้อยนะถ้าเรามองธุรกิจนี้ให้มันขาด มองธุรกิจนี้ให้มันขาดครับอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าคุณจะเป็นคนที่สบายที่สุดในตระกูลคุณจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นคนจนรุ่นสุดท้ายของตระกูลคุณอยากจะมีประวัติศาสตร์หน้านั้นหรือเปล่า อ่าคุณอยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวคุณไหมคุณอยากจะมีอาชีพที่นั่งทำอยู่บ้านแล้วมีรายได้เข้าทุกวันทุกวันเหมือนผมไหมเหมือนพี่ๆรุ่นพี่ในอินดีมไหมนะครับอย่าไปกลัวนะครับความกลัวมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นความกลัวมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินทองความกลัวมันทำให้เราจนครับ ถ้าวันนี้เรายังกลัว เราจะไม่ก้าวออก จากชีวิตเดิมเราจะอยู่ในกรอบเราจะอยู่ในสิ่งที่เขาบอกว่ามันดี มันสิ่งที่เขาให้ทำแต่ผลสุดท้ายคนที่รวยคือเจ้าของกิจการครับ เจ้าของกิจการที่เขารวยไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเราตัวเราทำงานเหนื่อยสายเอ็นแทบขาด ได้เงินเดือนเท่าเดิมครับรอปรับเงินเดือนให้ปีละห้าร้อยปีละพัน เอาเวลาตรงนั้นเอาโฟกัสตรงนั้นมาขยันในอินดีมดูสิครับวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ขนาดผมยังทำได้แล้วพี่ๆน้องๆทำไมถึงจะทำไม่ได้ครับ ผมไม่ได้มีความสามารถพิเศษ ผมมีระบบ ผมมีทีมผมมีโค้ชมีผู้บริหารที่เอาใจใส่และดูแล partner สมาชิกทุกๆท่านทุกๆคน เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัว ทำไม่เป็นพูดไม่เก่ง ไม่อยากขาย มาร่วมทีมกับผมครับ มาร่วมทีมกับพวกเราชาวอินดีม วันนี้เรามีระบบพาทำแค่คุณเดินตามระบบนั้น เพียงพอแล้วครับ ยอมรับเรียนรู้พัฒนาออกไปส่งต่อสิ่งดีๆ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนครับ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเพราะมันเกิดขึ้นกับชีวิตของผมและมันยังเกิดขึ้นกับชีวิตของอีกหลายหมื่นคนที่เป็น partner กับอินดีม วันนี้สุดจิตสุดใจครับอยากจะให้ทุกคนมองเห็นอยากจะให้ทุกคนได้จริงๆครับ ส่วนโอกาสดีมันอยู่ตรงหน้า คุณจะรับหรือไม่รับขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลยครับวันนี้ผมแค่อยากจะมาป่าวประกาศอยากจะมาประชาสัมพันธ์ในสิ่งดีๆสิ่งที่ทุกคนสมควรจะได้สมควรจะมีครับ วันนี้ตัดสินใจกับตัวเองเถียงกับตัวเองว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่าอยากจะเป็นลูกจ้างอยากจะเป็นคนจนแบบเดิม เท่านั้นเอง มีเท่านั้นเองครับ ที่จะต้องพิจารณา เถียงกับใจตัวเองเนี่ย มึงอยากทำงานต่อ หรือว่ามึงอยากจะรวย ถามตัวเองเลย เถียงกับตัวเองเลยครับ วันนี้ใครอยากจะเจอโอกาสดีๆ ลงทุนเพียงครั้งเดียว แต่มันกินตลอดชาติ เอาไหมครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เพื่อไปต่อยอดเป็น silver แต่ถ้าวันนี้ยังมองไม่เห็นโอกาส คุณก็คงจะอยู่ใน loop เดิมครับ อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิม อยู่ในการทำงานตื่นเช้า ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำกินข้าวแต่งตัวขึ้นรถไปทำงาน พักเที่ยงทานข้าว เลิกงานห้าโมงเย็น แวะตลาดซื้อกับข้าวมาทำกับข้าว อาบน้ำเตรียมตัวนอนตื่นทำงาน เหมือนเดิมครับ มีอะไรดีขึ้น นี่ครับ มีหนี้เพิ่มขึ้น ที่พูดหมายถึงอะไรจุดประสงค์คือนะครับ นี่คือธุรกิจ INDEEM นะครับ ถ้าสนใจนะครับ inbox ส่วนตัวมาได้นะครับ หรือตรงนี้จะอธิบายคร่าวๆ เปรียบเสมือนตัวเรานะครับ เข้ามาเป็นผู้บริโภคในบริษัท INDEEM กรุ๊ป เราซื้อกินซื้อใช้ครับ แล้วประชาสัมพันธ์ออกไปในทุกช่องทาง เราไม่จำกัด แล้วเกิดรายได้จากการประชาสัมพันธ์ รายได้ที่เกิดนะครับ ตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง สี่หมื่น บาทต่อวัน อันนี้ได้จริงพูดจริง ไม่เชื่อตรวจสอบได้ครับ รายได้ที่ผมนำมาโชว์อยู่หน้าเฟซในวันนี้เสียภาษีทุกบาททุกสตางค์ครับ จ่ายภาษีณที่จ่าย อันนี้ตรวจสอบย้อนหลังได้ทุกอย่างครับ รับรองว่าสิ่งที่พูดไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับ ไม่ใช่การระดมทุน แต่เป็นเครือข่ายผู้บริโภคที่เราสร้างองค์กรขึ้นมาจากการประชาสัมพันธ์ บางคนอาจบอกว่าชวนคนไม่เก่ง พูดไม่เก่ง ทำไม่ได้ ไม่ใช่งานถนัด แต่ผมเข้ามาผมก็ไม่ได้เก่งครับ ผมไม่ได้ถนัด เรามีระบบสอนคอร์สออนไลน์ให้ฟรี เรามีระบบที่เป็นระบบกลางให้เราทำ เรามีโค้ช เรามี upline ที่จะพาคุณจับมือทำ พาคุณสปอนเซอร์ พาคุณพูดคุยกับผู้คน แค่วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีรายชื่อ มีญาติพี่น้อง มีเพื่อนฝูง มีเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนสมัยเรียน คนรู้จัก หรือ จะไปแจกใบปลิวกับใครก็ได้ เราไม่จำกัดช่องทางครับ อีกอย่าง เครื่องมือในการสร้างรายได้ที่ INDEEM นะครับ จะเป็นเว็บไซต์พันล้าน ช็อปใช้แชร์เกิดรายได้ เว็บไซต์ถูกดีสามารถแนะนำธุรกิจเข้าไปขายในนั้นโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายตัวเรารับยอดขายจากส่วนแบ่งตรงนั้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดชีวิตครับ จากร้านค้าที่เราแนะนำเข้ามาจาก partner ที่เราแนะนำเข้ามาสู่ถูกดีตัวถูกดีจะเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ผู้ประกอบการขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก และร้านค้าร้านอาหารที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเราแนะนำเข้าไปเราได้ส่วนแบ่งจากยอดขายตรงนั้นจากร้านค้านั้นๆไปตลอดชีวิตครับ และอย่าลืมเราสมัครเข้ามานะครับเราซื้อสินค้าในแพ็กเกจสมัครเนี่ย เราได้สินค้าระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ครับ ที่สำคัญเรายังได้ประกันอุบัติเหตุ กรณีเสียชีวิตวงเงินคุ้มครองที่ หนึ่งแสน บาท วงเงินคุ้มครองที่ หนึ่งแสน บาท คุ้มตั้งแต่แรกสมัครแล้วครับ คุ้มที่สามครับคุณได้ออเซลลุ้นหวย เมื่อ รหัสสมาชิกของคุณไปตรงกับ รางวัลที่หนึ่งรับทันที ห้าหมื่น บาทครับ โคตรคุ้มเลย คุ้มแบบสุดๆระหว่างนั้นการประชาสัมพันธ์นะครับการนับ bonus cycle สามารถรับได้จนถึง สี่หมื่น บาทต่อวันแต่ไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาแล้วจะได้ สี่หมื่น บาทเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ impossible มันเป็นไปไม่ได้แน่นอน มันอาจจะต้องไต่ step เมื่อคุณมีคนเดียวคุณแนะนำตรงมาได้สองคุณรับแล้ว สี่พัน ช่วยกันทำงานครับสามคนตัวเรากับ upline เราสองคนเนี่ย ช่วยกันทำงานเราลงไปช่วยเขาเรามีระบบเรามีโค้ชเรามี upline ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ใช้โค้ชใช้ upline ให้เกิดประโยชน์เลยครับ คิดซะว่าโค้ช upline เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือของเรา ถ้าคุณคิดอยากจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆอย่าอายอย่ากลัวอย่ามีข้ออ้างในการเริ่มต้นในการลงมือทำกับธุรกิจที่ชื่อว่า INDEEM ครับ มันไม่ได้มากไม่ได้มายกับการลงทุนครั้งเดียวแต่มันกินไปตลอดชาติตลอดชีวิตของคุณเอาไหม วันนี้คุณมีมรดกให้กับลูกหลานของคุณหรือยัง ธุรกิจที่ชื่อว่า INDEEM มันสามารถส่งต่อและเป็นมรดกให้กับลูกหลานของคุณได้ ในวันนี้ อย่ามีข้ออ้างครับถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนชีวิตถ้าคิดอยากจะมีอีกหนึ่ง สินทรัพย์ที่มันสามารถส่งต่อให้กับลูกเราได้ที่มันจะส่งต่อให้กับลูกเราหลานเราจะได้มีอนาคตที่ดี มันจะดีกว่าไหม ถ้ายังอยู่ในลูปของชีวิตเดิมๆยังอยู่ในลูปของสนามแข่งหนูยังอยู่ในลูปกรอบที่เขาตีให้กับเรา วันนี้คุณกล้าออกมาเผชิญกับโลกความจริงที่มันยังมีอะไรอีกหลายหลายอย่าง ที่ทำให้เราไปจับเงินล้านกับเครือข่ายที่ชื่อว่า INDEEM ที่สำคัญมันถูกกฎหมายและสำคัญยิ่งกว่านั้นผู้บริหารมีความสามารถเฉพาะด้านและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ปีหน้าคุณจะได้เห็นครับว่า INDEEM Global แน่นอนครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกและผู้ที่สนใจนะครับที่คอมเมนต์มาเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวผมจะตามไปให้ข้อมูลนะครับในหลังไมค์แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะครับหรือคนที่แชร์เขียนคอมเมนต์มาเมื่อกี้นะครับเป็นของสมาชิกท่านไหนช่วยกรุณาติดตามเขาด้วยนะครับให้ข้อมูลกับเขาอย่างถูกต้องตรงไปตรงมา ไม่ต้องโมติเวตของเราทำจริงได้จริงทุกเม็ดครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ